แต่กันแย่งเราคืองามเนี่ย สบายดียามมื้อเช้าพี่น้องสวัสดีครับผม ตลาดเช้าวันอังคารครับมื้อนี้ เอาแม่จะมานี่บ่ ได้หยังเนี่ยได้บักแตง บ่ได้มาดนแล้วพี่น้องเลาะเบิ่งจักหน่อยก่อนแม่ค้า เกี่ยวข้าวบ่ทางนั้น อาหารตามฤดูกาลบ้านเฮา ขายได้เบิดซุแนว ทางนี้บ้านๆ
เอาบาทเอาหมดนี่เอาสามสิบ
ใบกล้วยก็ได้ขาย
ว่าถ้ามันก็สี่สิบ เอาจะเอาหมดก็ให้สาม
จักมีหยังแหน่ผมบ่ได้มาดนแล้วเด้อมื้อนี้มาตามคำเรียกร้องมาเด้อมาเด้อ ตลาดนาตาล หลายอย่างหลายเนี่ยผลส่วนนักผลเพิ่นขายเนื้อครับตลาดนี้เคียงเนื้อหลายแห้ง โอ้ติโท แม่ได้หยังบุนี่ขี้เพิงคือน้ำตาล น้ำตาล น้ำตาลมะพร้าวบ่ เคียงเนื้อหลายขนาดเด้อ ปลาแดกกะหอมๆโอ้คนขายอยู่นี่แต่ปลาแดกนี่
จ้า
ปลาแดกปลาซิวกินสมมะขามตัวนี้
ปลาแดกปลาแก้วอะค่ะ
ปลาแก้วบ่แม่
จ้า
เออปลาน้อยครับหายากแหน่จักหน่อยเด้อ บ่ค่อยมี แม่น แดงอ่องต่องอยู่คือน้ำเดียงเป็นแต่ตำแซ่บตัวนี้แกงคือตำ
ตำค่ะ
ตำโอ้ ปลาแหลกปลาแหลก คันเห็นปลาแหลกอยู่ไสพี่น้องเขาสิถามรถส่งบ่ส่งบ่ <laughs> เดี๋ยวพาเราเบิ่งจักหน่อยก่อน หืม เขาเจ้าญาติกันกันทางกู ต้มเนื้อเปีย หอมห่วยห่วย หาเราเบิ่งแนวกินบ้านเฮานี่นะมีหยังเนี่ยนี่บักฮวงบักทั่ว ทั่วไร่ทั่วปีทั่วเดือน บังข้าวหลามโอ้ข้าวดำ
จ้าบังขลาม
เบิดละบ่
หมดแล้ว
เบิดแล้ว
เอาอะไรมาขายเนี่ย หมดแล้วจ้า
เบิดละจ้าแล้ววะ
หมดแล้วจ้า
เบิดแล้วต้องนั่งกินบาดนี่
แล้วแล้วแล้วพรุ่งนี้มีขายไหมเนี่ย ไม่ได้เข้าค่ะ ไม่ได้เข้าเหรอ ซื้อเลย
คือขายง่ายขายได้วันนี้ผมมาสวยจังหน่อยก็บ่สวยได้ว่าเฮามันหั่นแบบว่าแต่เช้าแต่เสียนะ อือแต่เช้าแต่เสียจังหน่อยหนึงหกโมงหกโมงกว่าบ่ทันได้เจ็ดโมงอยู่นี่ ขายเบิดแล้วว่าซั่น ขายไวขายว่า อาหารบ้านเฮาพี่น้อง ผักกำลังหลาย ปูปลาหน้าน้ำตลาดนี่ เราไปเรื่อยๆเด้อ อันนี้ผักกาดกินกับป่นผักกาดขั้นส้มแม่นอยู่บ่แม่
โอ้
ฮะ
มันผักกาดคอบ่แม่นผักกาดเฮา
ผักกาด แม่นซะบ่โอ้ผักกาดขอ ผักกาดหินน่ะบ่
เออ
เออกาดหินมัดเท่าใดมัดละสิบ สิบบาท คิวเป็นแต่หลายออกมาก่อน ตลาดทุกเช้าวันอังคารครับตลาดนี้อำเภอนาตาลอุบลราชธานีบ้านเฮา เหลี่ยมตาจังหน่อย ปกติแม่ค้าทั้งนั้นมาเต็มเบิดเด้แต่ว่ามื้อนี้คาดว่าน่าสิ เกี่ยวข้าวละเออยามเกี่ยวข้าวพอดีฝนมันตกมาหลายมื้อแล้วมื้อนี้มันมันหยุดพอดี ก็คือสิเกี่ยวข้าวหั่นล่ะ โอ้ย ผักกระเดาผักสะเดากอยก็มี
ก้อยก้อยก้อย
อีหยังมันคือเอื้อนกอยเหรอ
ก้อยแต่พ่อแต่แม่ก้อยกินแทนเขาเด้มันเป็นหัว
อืม เดินหัวกว่าสิมาเฮ็ดได้ก็กอยเฮ็ดผ่านหลายไอ้กรรมวิธี
จ้า
ครับ
พ่อแม่อึดเขาก็กินก้อยนี่ตัวเพิ่นว่า
ยังมีกิน มันสิมีฮอดยามใดกอย
นี่แหละเพิ่นมันอยากอึดแน่จังว่าเพิ่นก็เศร้าเอาล่ะ
บ่ หลังฤดูเกี่ยวข้าวก็ยังพอมีกินอยู่ หาพี่น้องว่ามาบ้านสิได้กินบ่น้อปีใหม่เพราะว่า ปาดกล้วยเหรอ
ปลาเด้อครับปลาเด้อ
อีหยังคือได้ยืนขายล่ะมื้อนี้
ยืนขายให้บ่มีหยังในมื้อนี้
<laughs> ทางคุณเขาเจ้าไปเกี่ยวข้าวเบิดแม่ค้าบ่มีไผมา
แม่น
กล้วยหยังแม่กล้วยตานี่กล้วยบ้านเฮา
กล้วยน้ำว้าบ้านเฮา
เดี๋ยวนี้ได้ขนมเต็มมือ
ตลาดก็ว่างหลายเนาะคน
ว่างก็มันฝนมันตกหลายมื้อแล้วเนาะ
กล้วยเฮาจนบ่เฮ็ดหยังเฮายังว่าบ่เฮ็ดหยัง
บัดนี้ บัดนี้มื้อนี้มันเช้าเขาเจ้าก็สิเกี่ยวข้าวตัว
เออ
มันเช้าให้มื้อนึงมันสิมาอีกแล้ว
มันจักหน่อยมันก็มาอีกแล้วนี่เนาะ
มันสิมาอีกแล้วเดี๋ยวเบิ่งแนวแซ่บนี่ ผู้ใดมาช่วงปีใหม่ซื้อเป็นของกินซื้อเมื่อกินกรุงเทพของฝากสั่งเราไว้แล้วเฮ็ดให้ใหม่ๆย่วงละ เท่าใดกูตัวนี้
ห้าสิบบาทค่ะ
ย่วงละห้าสิบตัวนี้
อันนี้ร้อยหนึ่งค่ะ
อันนี้ย่วงละร้อย เจ้าประจำแซ่บ กัดกับบักพริกโลด <laughs> วันนี้มาผู้เดียว ป้าติโท เขาเจ้าเฮ็ดหยังกัน
สองร้อยจ้ะแม่สองร้อยแปดสิบสี่สองร้อยแปดสิบแม่ ปากนั่นน่ะ เธอห้าสิบบาทจ้ะ
หาง่ายๆมาตลาด ขั้นอย่างไรปลามาตลาดครับคีบเอาคีบเอา
นั่นคือปรากฏว่า
ปลากด
ปรากฏว่า
ปลากดปลาย่อนได้หอดปลาแข่ได้หมดนี่
ร้อยหกสิบห้าร้อยหกสิบจ้ะตัวนี้
ปลาบึกปลายอน ปลาหยังบุหัน ปลานางปลาตอง
ปลาตองคนขายจังไดค่ะ
ปลาตองลอยซ่าแม่
ปลากดเหลืองครับ
อันนี้
เอาตัวเดียวเด้อค่ะ
ปลาแค่นะคะปลาแค่
โอ้ยปลาตองจะได้สมัครเขียน
แค่ตัวไหน
เอาปลาใส่ตู้แช่
เออเอาตัวตัวสดบ่มีบ่ยะ
แม่ใช่แม่ค่ะซัดเมียงของตัวแล้ว
โอ้เขาได้มากเขาเข้าตู้แช่แล้ว
อุ้ยคักขนาดเลย
มันสิบ่มีบุญ
ห้าสิบหกบาท
อีแม่แล้วสิมาซื้อหยังน้อย
หกห้าสิบห้า
ที่ซื้อปลาตองมาลาบให้ตาค่ะ
โอ้ยสิซื้อปลาตองเมื่อลาบ
ค่ะ
ที่อยู่ไกลแท้ล่ะ
ตัวหนึ่ง ให้เพิ่นขายก่อนเพิ่นจังสิเอาให้ โอ้ยยังได้ละบ่
ได้
กินแต่ปลาแล้วมันจะกินง่าย
ครับ ปลาตองมันยังบ่มีก้าง
ห้าสิบห้าทอนสี่สิบห้าไม่ยังไปเอาให้แน่นะ
ค่ะ มันต้องดูแลเจ้าของนะพ่อใหญ่เป็นโรคประจำ
ใหญ่แล้วสิมาโอ้
มีโรคประจำตัว
แม่แม่ ย่างไปยืมให้แน่ ปลาตองบ่แม่มากตัวไหน ตัวหน่อยนึงน่ะบ่ โดยโดย
ใหญ่เรามาซื้อปลาตองเมื่อลาบ
แมน ลาบกุ้งตะแซ่บกับ
หมูป่านี่โลเท่าใดนี่
หมูปลาสองร้อยจ้ะ
โลละสองร้อย
ร้อยสองห้าบาทสองตัว
อุ้ยหมูป่าได้ไหมฮะ ของแท้ได้ฮะ
ปลาแท้
คักๆอีหลีอร่อยได้ฮะ
ๆนี่
ไปเฮ็ดจังไดล่ะหึ
คุณอ่ะ
ขายจังไดนี่
เฮาไปเฮ็ดจังได
ครับ
ร้อยสองห้า
เอาไปผัดเลยแม่
ขายจังไดหมูป่านี่โลจังได
ผัดโลละสองร้อยครับ ผัดเผ็ดหมูป่า
เอาจักไข่เครื่องโลเด้อ เสียไปมันบ่หลายคนนะ
ครับ
มันอร่อยได้มันหนังมันนุ่ม
พอจะย่างไปเอาจากมาขายมา
คือใบมันแก่แท้เนาะ
โอ้เจ้าแห้งเอง คนขีดละเก้าบาท
เห็ดบดก็ยังหลายอยู่เพิ่งขีดละสาวว่าซั่นโอ้มีแล้วตัวงามๆเลย แม่คืองามแท้แม่ ขาวอุ้ยสวยอยู่
อิหยัง
เพิ่งครับ ขีดละสาวแล้ววะ
สิเอาไปชิมมึงจัก
ครับ มันมันมีลูกมันหลายเต็มบ่แม่เต็มอยู่เด้เนาะ
เต็มเต็ม
สี่สิบแปดบาทเนี่ยป้าขวบแปดสิบ
อันนี้เรามาล่ะ
ตัวนั้นมันแก่เนาะ
มีเห็ดบดมีเผิ่งมีเขียดน้อยเขียดโม่ ปลาบ่นี่
ปลาดุกหน้า
ปลาดุกหน้าบ่ โอ้ปลาดุกหน้า สิได้กินปลาขอนนั่นแหละพี่น้องฝนเศร้าแล้วคันบ่มาอีก
ขีดมาสิบบาท
ตลาดอำเภอนาตาลครับแม่น้อมแล้วก็มาอยู่ มาแม่น้อมแม่แม่ร่อนแม่น้อมมาเบิด
ห้าบาทแม่ที่ย่างแป้วค่ะ
ซื้อหยังเลยอีแม่ จักแล้ววะ มาเลาะเบิ่งจักสิคิดอยากหยังผู้เฒ่ากินยากจักหน่อยครับมันบ่มีแนวคิดอยากเด้คือจังผมนี่ล่ะ <laughs> เฒ่าแล้วผมก็ได้ เอาจักสิมาหาเบิ่ง ตลาดเพิ่นก็ยาวลาดฟาดลงไปฮอดพุ่นล่ะพี่น้อง หลายอย่างหลายแนวไปเบิ่งผู้เฒ่าขายบักบกบ่น้อมื้อนี้ ไปเบิ่งก่อน
ปลาจอกตัวหนึ่งได้
หมอลำก็มีล่ะ
ว่าอีนางอันนี้ลูกไผ่ลูกสาวมัน
มะละกอ แก้วกลางดงฮอลแลนด์เอาเลือกเอาผู้ใดดูผู้ใดมันเอามาปลูกไว้ พอได้กิน หวดติ๊บข้าว ติดราคาไว้อย่างดีตัวนี้ร้อยสิบ ร้อยเศร้าห้า ติวมันเด่นนี่พี่น้องงามๆเลย กระติบข้าวบ้านเฮา โอ้ยายแล้วบ่มา ปกติผมมาเห็นยายแล้วนั่งขายหมากกระบกขายหยังอยู่นี่นะ เรายังอยู่ดีไม่แห้งบ่เนาะ <laughs> ตลาดอำเภอนาตาลพี่น้องก็มื้อนี้เป็นมื้อวันอังคารครับเช้าวันอังคารเฮาก็เลาะไปเลาะมาอยู่นี่ล่ะ จักสิซื้อหยังมื้อนี้บ่ทันจักแนวสิซื้ออยู่ ขายดีดี มาเบิ่งกล้วยหวีละสามสิบเอิ้นคือหวีใหญ่แท้ เท่าใดก็แม่หั่น สามสิบเอาคือบ่ซื้อแท้ยาม สามสิบแล้วว่ะปาติโถ หวีบักใหญ่ คนกำลังทยอยมาเรื่อยๆสวยแหน่จักหน่อยละเด้บ้านเฮาเบิ่งสิเบิ่งเวลา เจ็ดโมงพอดี แม่เฒ่ามาซื้อกล้วยซื้อมาห่อข้าวต้ม หวีใหญ่ๆน่ะสามสิบบาทครับ หวีน้อยหวีน้ำเหล้าถือไปน่ะสามบาทสามสิบบาท
กินแล้วก็สิติดบ้านเนาะ
แม่นครับพอดี คือบ่มีผักชีลาวเนาะ มีผักชีอยู่บ่แม่ สั่งผักชีลาวว่าซั่นคือบ่มีบัดนี้
หอมน้องงัว
น้องงัวจักบาทนี่
หกสิบบาท
หกสิบบาท ซื้อมาซิมก่อนนะจักสิกินหยังเว้ยบ่มีแนวกินเลย ปรุงแล้วบ่แม่
เออออมมากินโหลด
ห่วย หาเงินคือบ่พอบัด หลายถุงมาผู้เดียวบัดนี้
เอาเอาเอาตรงไหนก็เอา
เอาแล้วแม่ ถุงใดไข่สามันหลาย
เออเท่ากันละ
<laughs> ทอกันบ่ เอาแม่ตัวนี้ก็ได้
เอาไปนำบ่
เอาหล่นแล้วหาผักซี่ให้เขาก่อนบ่ ห่วยแม่เฒ่าแล้วก็ยิ้มดีแท้ ขายยังล่ะแม่เฒ่า
เออนี่แหละที่รักนี่ลูก
จักบาทละหั่น
เจ้า
เอาถุงตึงๆให้ลูกจักอันเนี่ยนี่ตึงๆนี่
เออมันก็ตื้อกูอันละลูกหลานแม่เฮ็ดแบบมาตรฐานนะ
โอ้ <laughs> มาตรฐานแล้วว่ะ
สวยพอ จะได้ลูกเอาจะ
เอามาโลดดิแม่เอามาโลด
ฮะ
ตัวใดก็ได้เอามาอันนึงบักหอยหั่น
บ่จะได้ก็ได้แม่นบ่
อันแม่ว่าเตืองเบิดก็เอามาโลด
เออมาสถานลูกน้องเดียวกันลูกล่ะ
แม่งุ้มเองบ่
เออ
ป๊าดติโท
แม่ห่อเขาเริ่มเต้าแล้วลูก
มาแข็งแห้งแต่เอาใส่มือให้ลูกเนี่ยนี่ มือให้เนี่ย ตึงขนาดเลย
แกกันเราคมเหียงเอาแล้วลูกล่ะ
โอ้ย
ฮะ
เศร้าบาทแล้ววะเรางุ้มเองล่ะ ตึงคู่อันแล้ววะรับประกัน แบ่งทอกัน โอ้ยเห็นของแปลกกันเด้อพี่น้อง
อืมเอาเกลือ
เขาเอิ่นว่าเห็ดละคร มันก็สิบ่มีแล้วมันเบิดยามฝนแล้วเนาะแม่ มันมีแต่ยามฝน บ่ได้กินดอกคันบ่ซุปมาให้กินหั่นผมหั่น เฮ็ดบ่เป็น คันเฮ็ดบ่เป็นมันก็สิเหนียจักหน่อยเด้เนาะแม่เนาะ เห็ดละครเขาเจ้าว่ามันเป็นยาเย็นแต่ว่าผมบ่เคยกินเลย มีไผเฮ็ดมาขายนำเลย แดดออกล่ะ อาหารแซ่บยามนี้ก็สิเป็น บังข้าวหลามมีว่าแนวดำๆแม่
มีขาวขาวขาวดำจ้าขาวล้ำขาวไหม
ข้าวหลามข้าวไหม้ บังเท่าใดล่ะ
มีสิบยี่สิบสามสิบจ้า
เอาเอาสามสิบนี่แม่พอดีถือ
พอดีถือ เอาข้าวขาวดำเนาะ
เอาข้าวดำครับ ข้าวดำข้าวก่ำ นั่นน้อยมันจับว่า ใส่เงินเป็นเป็น
ขอบคุณค่ะ
ข้าวหลามข้าวไหม้ เอาบ่มี บ่มีผักชีลาว คือบ่มี <laughs> ผมย่างไปเบิ่งอั่นหมูป่าก่อน บ่มีผักชีครับมีแต่ผักหอม ผักหอมผักกระแยงพอมีอยู่แต่ว่าผักชีบ่มีมื้อนี้คือว่าผมมาสวย ย่างรอเบิ่งอีกจักรอบก่อน ตลาดก็นี่แหละครับอยู่ในเวิ้งนี่แหละ
ชาติก่อนเข้า
พอย่างทั่ว
เขาเลยเอาไปเผาใส่ไฟกอง
สมผักช่วงนี้เพิ่นก็สิซื้อกระสอบข้าวในยามเกี่ยวข้าว
จนว่าผูกตาน้อยก็นิ่งน้ำต้นแม่
ผักกระเดาผักกระเดา
ก็เลย
มีแต่เด้อกระเดาบ้านเฮา
เอากองไฟนั้นก็บ่เหลือ
กินกับ ลาบกินกับป่น
ก็พ่อผลก็คืออายุทรงตามใจ
ป่นกับปูป่นกุ้ง
ตายไปเป็นเพื่อนดาวอยู่เทิงบนฟ้า เขาก็พากันเดินอยู่ทางดาวลูก
อ๋อเพิ่นฟักแล้วบัด กำลังปั่นพูดอันหมูป่าอยู่บัดนี้
เรื่องละแห่งดาว
หุ่มแทนนะ ร้อยห้าบาท ป่า
แต่ดาลาแก้ม
หมูป่าอีก
แม่เอาให้จักร้อยนะ
อร่อยหนึ่งเอา ร้อยห้าบาทขอบคุณค่ะ
เหลือเงินร้อยเดียวนี่ <laughs> เราไปเรามาจะสิซื้อหยังครับคือ หาแนวกินอยู่ ว้ายหาเงินเพิ่มก่อนซะ คือสิมีเงินไหมน้องสิได้เส้นเด้เนี่ย
นั่นแม่นดาวผู้เฒ่าเชิงเจ้า
ข้าสั่งกระสแกนเอา อร่อยหนึ่งบ่โอ้ย
เขาก็ชม
ลดแล้ววะ
แนวใดเอ้ยน้อทุกขา
ขอบคุณครับ
เพิ่งไม่ใหญ่จะบาท
โอ้ยสตา
มีเบิดสุอยางสุแนวอาหารเราอาหารปลาปลาน้ำโขงมีหอดหมูป่า
อันนี้
เด็ดตอก เด็ดตอก อหย่างน้อนี่
ออมม่าม
ออมมาม มีแต่แนวเป็นแต่แซ่บดอกบ้านเฮา คือท่านแนวกินบ่ทันพออยู่ คือบ่มีแนวขึ้นอยากมื้อนี้พี่น้องกินข้าวยากกินน้อยแต่ว่าหันอ้วนเอาอ้วนเอา เงินสดเบิดแล้วพี่น้องสิได้สแกนอย่างเดียว ซื้อน้ำแม่น้อมร้อยเศร้าแล้ววะ บ่มีเงินร้อยหนึ่งจ่ายแล้วร้อยเดียว จังเลยวะดิ คิวยังหลายอยู่ คิวยังหลายคือเก่าผมมารอบที่สี่แล้ว <laughs> ขายดีขนาดเปล่าเด้อพ่อ เจ้าเด้อ ช่วงเวียกช่วงงานน่ะนะยามนี้ครับยามเวียกยามงานผู้ใดก็ฝ่าวเด้อ มื้อนี้ฝนบ่ตกเพิ่นก็สิมาเกี่ยวข้าวแล้ว
สามลูกยี่สิบจ้า
ขนมจีบซาลาเปา ย่างเวียนออกจากเนื้อจักหน่อยหนึ่งยันขึ้นอยากกันนะ มันกินบ่ทันได้ คนท้องบ่ดีกินบ่ได้ ไข่เป็ดไข่ลวก กะนี่แหละประมาณนี้บรรยากาศก็ได้ครับมื้อนี้ผมมาบ่ทันใส่บาตร ปกติครูบาอาจารย์หลวงพ่อลดยางเลาะมาทางนี้ ใส่บาตรได้นี่มื้อนี้บ่ทัน <laughs> ออกเมื่อล่ะ ก็นี่แหละได้บักหอยได้หยังเนี่ยบุ ได้บังข้าวหลาม แนวกินได้โลดก็สิเป็นบังข้าวหลามครับ บักหอยก็กินบ่ได้ก็บัดนี้แหละน่องงัวโอ้โหเออได้แนวแซ่บอยู่ตัวมื้อนี้ หลวงพ่อคือสิกายแล้วเนาะแม่
หลวงพ่อบ่มาค่ะมื้อนี้
เอาบ่มาสัมพ่อบ่เห็น ว่าแม่นผมมาสวยบ่ทันเพิ่น ทางเข้าตลาดครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ไปละ หลวงพ่อติดงาน <laughs> หลวงพ่อผมว่ามาสวยบ่ทันเพิ่นบ่ว่าแท้ๆเพิ่นบ่มา นี่กินเองคือกันเต็มรถพุ่นน่ะแม่ข่อย <laughs> ไปพี่น้อง บรรยากาศบ้านเฮาครับชนบทอีสานช่วงฤดูกาลเกี่ยวข้าว ไปแล้วขอบคุณที่รับชมเด้อนะครับ ไปแล้วพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านสงาครับตำบลพังเคนอำเภอนาตาลอุบลราชธานี พามาเบิ่งบรรยากาศทางนี้จักหน่อยก่อนฤดูเกี่ยวข้าวมีหยังแหน่น้อติ หมู่บ้าน ก็สิเป็นประมาณนี้ครับ ชนบทอีสานฝั่งไทยเฮา ให้เบิ่งบรรยากาศก่อนหามีผู้ใดอยากมาเป็นเขยเป็นไผทั้งพี่อะนะ <laughs> เงียบสงบมายามนี้ครับ นี่คือถนนกลางหมู่บ้านเลยผมกำลังวิ่งผ่านเข้ามานี่เลยก็ทางหน้าเราสิเป็นบริเวณตลาดครับที่เคยพามาเบิ่งบรรยากาศโอ้ยเจ้าถิ่นคือหลายแท้เนาะหมามักนอนกลางทางเนาะพี่น้องคันมาเช้าๆว่าขับเร็วบ่ได้ครับอันตรายแรงถ้าเป็นมอไซค์หรือว่าเป็นอันนี้รถใหญ่ก็คือรถกระบะรถหยังคือกันครับเวลาขับมาแถวต่างจังหวัดนี่ระวังอย่างเดียวคือหมา <laughs> มันมักนอนอยู่กลางทางนะเขากำลังพอเกี่ยวฝนก็หยุดพอดีมื้อนี้นี่ทางนี้เกี่ยวแล้วล่ะก็สิบ่คือเก่านะครับสมัยก่อนคันเป็นฤดูเกี่ยวข้าวนี่นำทุ่งไร่ทุ่งนาเนี่ยไปก็สิเห็นพี่น้องเกี่ยวเต็มทุ่งนาสมัยซุมื้อได้ยินแต่เสียงรถเกี่ยวข้าววื่นๆแล้วห้วยห้วยอะไรเนาะนี่เราขับผ่านมาทางนี้วิถีชีวิตอีสานบ้านเราก็เรียบง่ายอ้ายเรากำลังต่อยหมากกฐินกินแกงหน่อไม้บ่บ้านนี้สงบเรียบง่ายให้เบิ่งบรรยากาศครับถ้าผู้ใดคิดอยากมาเป็นเคยเป็นไผทั้งพี่นะ <laughs> ว่ามันก็เป็นตาอยู่ครับมื้อนี้ลมกำลังว่อยๆเด้นี่บ้านอะไรบ้านพังเคนครับบ้านพังเคนนี่มีตลาดวันเสาร์เด้อพี่น้องตลาดเช้าทุกวันเสาร์แต่ก่อนผมก็มาขายเครื่องขายของอยู่นี่เด้เป็นพ่อค้าตลาดนัดครับตอนนี้ก็ยังเป็นพ่อค้าตลาดนัดคือเก่าก็ยังขายของคือเก่านี่ครับบริเวณตลาดตลาดวันเสาร์หลังโรงเรียนพังเคนพังเคนน้อยจะมีโรงเรียนพังเคนน้อยพังเคนใหญ่โรงเรียนมอนะอันนี้โรงเรียนประถมครับอนามัยตำบลพังเคนนี่ซ้ายมือครับเลี้ยวซ้ายสิไปทางบ้านนาเมืองครับเลี้ยวขวาจะไปทางด้านบ้านนาอุดมสี่แยกตรงไปออกโพไซได้แต่ว่าเฮาสิออกพี่มื้อนี้เด็กน้อยกำลังมาโรงเรียนโรงเรียนอนุบาลพังเคนโอ้โรงเรียนใหญ่เลยรอเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเพิ่นจักหน่อยก่อน อันนี้เราเข้าบ้านนาอุดมแล้วบ่หรือว่ายังอยู่บ้านพังเคนอยู่เด้อพี่น้อง ยังอยู่ที่บ้านพังเคน นี่บ้านนาอุดม บ้านนาอุดม ตำบลพังเคนสิมีอยู่ สิบห้าหมู่บ้าน ตำบลที่กำลังเป็นข่าวอยู่ <laughs> ตำบลพังเคน สิขึ้นเป็นเทศบาลเมืองสิได้เป็นหรือบ่ได้เป็นก็บ่รู้นะครับ ร้านค้าริมทาง ร้านค้าบ้านเราก็วางขาย สิ่งขายของอ้วนต้วนเตี้ยนเตี้ยนคือกันนั่นล่ะ เป็นตาเบิ่งเป็นตาเที่ยวเด้อครับยามนี้ เลาะเบิ่งบรรยากาศก็ม่วนแล้วพี่น้อง ผมอั่น บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนขึ้นมาเมื่อกี้เพราะว่ามันอันนี้ มันย้อนแสงก็เลยถ่ายตอนกลับ เพราะเมื่อกี้ผมมาแต่ตลาด อำเภอนาตาลครับตลาดวันอังคาร โอ้เขาเจ้าคือเลี้ยงควายหลายแท้บัดนี้ หายากจักหน่อย คนเลี้ยงเลี้ยงควายเลี้ยงหยังน่ะมันเลี้ยงยากบ่รึแนวใด น้องพรคาราโอเกะโอ้สาวพรเลาคือมาเปิดคาราโอเกะอยู่แถวนี้ ข้าวน่าสิเป็นข้าวใหญ่ครับบ่ทันได้พอเกี่ยว รถเกี่ยวข้าวกำลังรอเพิ่นน่ะ ช่วงนี้คนก็ต่อคิวกันหลายแหน่เพราะว่าช่วงหว่างหนึ่งหั้นมันเกี่ยวบ่ได้เดะมันฝนตก บ้านนาอุดม ทางนี้บ่ค่อยมีเขา บ่ค่อยมีเขามีหยังดอกพี่น้องแต่ว่า คันออกไปทางพู้นทางอั่น ไอ้อิหยังน้อปากแซงพู้นนะ สิแนมเห็นภูเห็นเขาทางโขงเจียมโขงหยัง ทางโพธิ์ไชยทางหยังพู้นครับเขาหลาย ภูหลายเขาหลาย ทางนี้ก็มีแต่ทุ่งนา บ้านบ้านเรานี่ล่ะ เบิ่งเล้าข้าวเขาเจ้า เห็นบ่ พู้น เล้าข้าวแบบ โบราณสมัยก่อน ซุมื้อบ้านเราก็ยังมีอยู่ วัดใหม่ศรีอุดม ที่เราแล่นอยู่ตอนนี้คือเป็นถนนหลักเลยเดะนี่ครับพี่น้อง ถนนเส้นหลักเลย นักเรียนกำลังไปโรงเรียนแต่เช้า เวลาประมาณเจ็ดโมงยี่สิบเก้าตอนนี้ผมมาแต่เช้านะรอแต่เช้า ข้าวเหลืองเต็มเลยทางพี่ก็ได้ มันเกี่ยวบ่ได้เนาะแต่อีตวนเพิ่น ฝนเช้าแล้วก็เข้าครอบบัดนี้ คักหลายพี่น้องเป็นวิถีชีวิตครับของชนชนบทอีสานบ้านเฮามันก็บ่คือสมัยแต่กี้แต่ก่อนน่ะเนาะสมัยก่อนเวลาเกี่ยวข้าวนี่คือสินอนนา ซุมื้อนี้บ่ได้มีแล้วครับเถียงนาเถียงไร่ มันก็เริ่ม เปลี่ยนแปลงเลือนหายไปความสะดวกสบายก็เข้ามาแทนที่ ก็เอาเวลาไปเฮ็ดแนวใหม่ จักหน่อยก็สิหาปลาข่อน ออกมาไม่ไกลเท่าไหร่ก็จะเจอถนนใหญ่ครับ เลี้ยวเลี้ยวขวายูเทิร์นขึ้นไปขวานี่คือ ขึ้นอำเภอเขมราฐ เลี้ยวซ้ายอำเภอตะการพืชผลถนนเส้นสองศูนย์ห้าศูนย์ ถนนสวยเด้อเส้นนี้ ถนนซีเลน บ้านโนนวัฒนาครับตัวนี้เป็นเขต อำเภอนาตาล ของเขตของตำบลพังเคนครับ ประเทศงามดีอยู่หนทาง ถนนสี่เลน ยาวลาดฟ้าไปจนสุดพุ่นละฮอดโรงเรียน มัธยมใหญ่พุ่นล่ะครับโรงเรียนพังเคน เลยลงไปหน่อยหนึ่งก็สิเป็น อ่างเก็บน้ำ เฮือผ่านมาแล้วบ่ ผ่านมาแล้ว <laughs> หรือว่าบ่ทันฮอดโอ้ผ่านแล้วพี่น้อง ผ่านลงมาทางใต้แล้ว ขึ้นไปด้านบนพุ่นล่ะครับอ่างเก็บน้ำที่เพิ่นสิลอยกระทงอะนะ นี่ เขตรอยต่อได้นี่ พังเคนฮอดนี่นี่พังเคนฮอด ทางหน้าเฮานี่ สิ้นสุด เขตตำบลพังเคนครับ เข้าสู่บ้านตาแหลวอำเภอเขมราฐ เบิดเขตอำเภอนาตาลข้ามสะพานนี่ เขตแบ่งสรรปันน้ำบัดนี้ข้ามสะพานมานี่ก็สิเป็นเขมราฐแล้วบัดนี้ ทางไปตลาดหัวนาครับบ้านตาแหลวแล้วก็บ้านม่วงเฒ่าแล้วก็บ้านหัวนานะ เอาโอเคพี่น้อง พามาเบิ่งบรรยากาศซ้ำนี่แหละมื้อนี้ก็ได้